สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วเขาถล่มโรงพักที่อเมริกาจนดังไปทั่ว สาม ปีต่อมาถูกส่งกลับไปที่เวียดนามเพื่อช่วยเหลือเพื่อนทหารที่ถูกจับเป็นเชลยก่อนจะใช้ชีวิตแบบเงียบๆอีก สาม ปีอยู่ที่ประเทศไทย แต่เมื่อผู้มีพระคุณกำลังลำบากเขากลับมาสู่สนามรบอีกครั้ง คราวนี้มุ่งหน้าไปที่อัฟกานิสถานเพื่อช่วยเหลือผู้การทรอตแมนเสร็จสิ้นภารกิจกลับมาใช้ชีวิตเกษียณที่ไทยนานถึง ยี่สิบ ปี สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่สมรภูมิอีกครั้งเมื่อต้องบุกไปช่วยเชลยที่พม่าจบสงครามอันยาวนานมากว่าครึ่งชีวิตเขาเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดอาริโซนาที่นั่นเขาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขตลอดมาถึง สิบเอ็ด ปีจากพี่กลายเป็นเฮียจากเฮียกลายเป็นลุงเขามีความสุขดีครับกับม้าที่เขารักหลานสาวที่น่ารักกาเบรียลและมาเรียแม่บ้านที่อยู่มาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแรมโบ้รักหลานสาวของเขาเหมือนกับเป็นลูกสาวแท้ๆและเลี้ยงดูเธอมาอย่างดีเฮียแกเนี่ยเชื่อว่าเธอจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้แน่นอนซึ่งกาเบรียลเนี่ยเธอเป็นคนเก่งครับเรียนเก่งขี่ม้าเก่งมันเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมฮะแต่แล้วก็มีประเด็นจนได้เมื่อกาเบรียลได้ข่าวของพ่อเธอฮะซึ่งได้ทิ้งเธอไปตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นแบเบาะเธอต้องการรู้ครับว่าเหตุผลของพ่อนั้นคืออะไรจึงจะไปตามหาพ่อเธอที่เม็กซิโกท่ามกลางเสียงคัดค้านของแรมโบ้และมาเรียพอพวกเขารู้ว่าพ่อของเธอนั้นเป็นคนยังไงเขาไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนแต่เด็กวัยรุ่นนะครับเลือดมันร้อนเวลาผู้ใหญ่ห้ามอะไรฟังซะที่ไหนเอาล่ะมาถึงตรงนี้ใครเป็นแฟนแรมโบ้มาตั้งแต่ภาคแรกคงรู้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เฮียแกห้ามแต่อีกฝ่ายไม่ฟังนี่เลยครับจุดเริ่มต้นของความชิบหายเธอแอบขับรถหนีข้ามมาเม็กซิโกครับเพื่อตามหาพ่อซึ่งอีเจ๊เนี่ยเป็นเพื่อนของเธอเองชื่อว่าจีเซลกาเบรียลเนี่ยขอให้เธอช่วยตามหาพ่อซึ่งก็เจอจริงฮะแต่ท่าทีของจีเซลนั้นไม่น่าไว้วางใจเลยพอเข้ามาถึงบ้านเนี่ยดูสิครับสายตาของจีเซลที่มองไปยังกำไลข้อมือของกาเบรียลมาถึงบ้านพ่อกาเบรียลก็ได้เข้าไปถามเหตุผลครับว่าทำไมถึงทิ้งเธอไปพ่อของเธอเนี่ยบอกกลับมาว่าก็เธอไม่เคยมีความหมายกับฉันฉันเสียเวลามากนะที่ดูแลเธอกับแม่มาเนี่ยและแม่เธอก็ได้มาตายทิ้งเธอไว้เป็นภาระกับฉันอีกเธอเป็นเด็กที่ฉันไม่เคยอยากจะได้เลยมีอะไรจะถามอีกไหมถ้าไม่มีเนี่ยก็กลับไปและอย่ามาอีกนะนี่มันคนเฮี้ยสองพันสิบเก้าเลยนี่หว่าหลังจากนั้นกาเบรียลก็ร้องไห้หนักมากเธอเนี่ยจะกลับอเมริกาฮะแต่จีเซลเนี่ยบอกเฮ้ยใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งไปไปปาร์ตี้กันก่อนดีกว่าจะได้หายเศร้ามาถึงปาร์ตี้ก็วางยาสลบกาเบรียลซะจากนั้นภาพตัดมาที่ฮิวโก้มาติเนสและวิกเตอร์มาติเนสทั้งสองคนเป็นพี่น้องร่วมกันทำธุรกิจค้ามนุษย์ฮะซึ่งตอนนี้กาเบรียลเนี่ยถูกจีเซลวางยาและนำตัวมาขายให้กับพวกเขาครับแหมนี่ก็อีกคนคนเฮียสองพันสิบเก้า วี สอง ฮะเอาล่ะทีนี้เรื่องถึงหูเฮียว่ากาเบรียลเนี่ยแอบไปหาพ่อที่เม็กซิโกเฮียเนี่ยก็รีบบึ่งรถมาเลยมาถึงก็ถามคนเฮีย วี หนึ่ง ฮะแต่เขาเนี่ยกลับไม่รู้อะไรเลยจึงไปหาคนเฮีย วี สอง ซึ่งเฮียเนี่ยก็ได้เห็นกำไลข้อมือที่จีเซลนั้นใส่อยู่เธออ้างว่ากาเบรียลเนี่ยเป็นคนให้แต่เฮียบอกมันเป็นของแม่กาเบรียลจะเอามาให้เธอได้ยังไงมั่วแล้วเราเนี่ยเอาคืนมาจีเซลไม่ยอมฮะแรมโบ้เนี่ยชักมีดขึ้นมาปักกลางโต๊ะปั้งเงียบกริบพาฉันไปหาพวกมันซะไม่งั้นเธอเนี่ยลาโลกคนแรกโอเคจีเซลยอมแต่โดยดีฮะมาถึงแรมโบ้ก็จัดการคนของพวกพี่น้องมาติเนสก่อนเลยฮะพร้อมกับบังคับให้เขาเนี่ยพาไปที่รังของพวกนั้นตัดกลับมาที่กาเบรียลที่นั่นมีแต่ผู้หญิงที่ถูกจับมาพร้อมกับเธออีกหลายคนเลยฮะแต่โชคดีครับตำรวจบุกมามาถึงก็จับเลยไม่ได้จับพวกมันนะจับน้องๆนั่นแหละครับเข้าห้องสรุปตำรวจก็เป็นพวกมันนั่นแหละครับเฮียมาถึงก็ดูสถานการณ์ฮะก่อนที่พวกนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้ตัวเรียกคนมาล้อมเฮียเพียบพร้อมกับยึดมีดและปืนเฮียไปแต่ถามอะไรเฮียแกก็ไม่ยอมตอบพวกนั้นเนี่ยเห็นรูปกาเบรียลในกระเป๋าเฮียเลยจำหน้าได้ว่าอ๋ออีหนูเนี่ยมันอยู่ในซ่องเรานี่หว่าเฮียแรมโบ้ตะโกนใส่พวกนั้นเฮ้ยพวกลูกน้องตกใจยกปืนขึ้นมาเพียบเลยฮะมาติเนสคนน้องได้ทำการใช้มีดฟันไปที่หน้าเฮียจากนั้นพวกลูกน้องก็รุมกระทืบกระทืบกระทืบเฮียแรมโบ้เราซะเสียทรงทหารเก่าหมดนี่ถ้าเฮียกูยังหนุ่มๆนะพวกมึงไม่ได้กระทืบเฮียแกแบบนี้หรอกบอกเลยเฮียแรมโบ้เนี่ยหมดสภาพครับพูดอยู่คำเดียวว่าปล่อยเธอไปปล่อยเธอไปมาติเนสคนพี่บอกกับเฮียว่าเดี๋ยวจะเชือดอีหนูนี่ซะแต่แกเนี่ยฉันจะไว้ชีวิตนะแกจะได้เสียใจกับเรื่องนี้ในทุกวันที่แกยังมีลมหายใจแถมยังสั่งให้น้องชายจัดการกรีดหน้าหลานกับลุงคู่นี้ซะไม่รอช้าฮะมันทำการกรีดหน้าเฮียแรมโบ้แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นจากนั้นมันกลับมาอัดยาให้กับกาเบรียลพร้อมกับกรีดหน้าเธอตัดกลับมาที่เฮียแรมโบ้มีพลเมืองดีช่วยเหลือเขาเอาไว้ครับพร้อมกับให้หมอเนี่ยช่วยรักษาอาการให้ซึ่งเฮียแกเนี่ยก็ได้หลับไปนานถึงสี่วันเต็มเธอคนนี้ชื่อว่าคาเมนเดลกาโดเธอเป็นนักข่าวอิสระฮะซึ่งเธอเนี่ยคอยสะกดรอยพวกนั้นอยู่แล้วพอพวกมันเนี่ยจับตัวน้องสาวเธอไปสุดท้ายเนี่ยน้องสาวเธอเสียชีวิตเพราะพวกมันเนี่ยอัดยาเกินขนาดให้กับน้องเธอเฮียแรมโบ้ขอร้องให้เธอช่วยบอกว่าซ่องของพวกมันนั้นอยู่ที่ไหนจากนั้นเฮียแกก็ทำการบุกเลยครับมาถึงก็ข้าวไม่เลี้ยงเปิดไปห้องไหนมีคนก็ฟาดฟาดฟาดไม่ยั้งแล้วก็บอกให้พวกผู้หญิงเนี่ยหนีไปแต่ไม่มีใครเนี่ยกล้าหนีเลยครับเพราะพวกเธอเนี่ยกลัวพวกมันจะตามเธอกลับมาอีกจนมาถึงห้องสุดท้ายก็พบกับกาเบรียลที่หมดสภาพหน้าเธอเนี่ยถูกกรีดที่แขนเนี่ยมีรอยเข็มฉีดยาเต็มไปหมดแรมโบ้พาเธอกลับครับพร้อมกับชวนเธอคุยเพื่อไม่ให้เธอหลับแรมโบ้เนี่ยพูดถึงเรื่องราวดีๆที่พวกเขาเนี่ยมีร่วมกันพูดไปเสียงสั่นไปกาเบรียลเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นน้ำตาเนี่ยไหลออกมาก่อนที่เธอนั้นจะจากไปแรมโบ้จอดรถเรียกเธอแต่ไม่มีการตอบรับเพราะเธอนั้น จากเขาไปแล้ว เธอได้จากโลกนี้ไปแล้ว เฮียแรมโบ้เสียใจมาก เป็นอีกครั้งที่เขาไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักเอาไว้ได้ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขามักจะโทษตัวเองอยู่เสมอ เมื่อเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้น เขามักจะคิดว่าเขานั้นเป็นคนผิดที่ไม่สามารถช่วยคนเหล่านั้นเอาไว้ได้ แรมโบ้ขับรถกลับมาบ้าน พร้อมกับร่างไร้วิญญาณของกาเบรียล มาเรียเสียใจร้องไห้หนักมาก พวกเขาฝังร่างของเธอไว้ที่ใต้ต้นไม้ แรมโบ้ได้บอกลามาเรีย และให้เธอเนี่ยย้ายไปอยู่กับน้องสาวซะ จากนั้นความเศร้าได้แปรเปลี่ยนมาเป็นความแค้น แรมโบ้จัดเตรียมกับดักทุกอย่างที่ชายคนหนึ่งจะทำได้ คนเราต้องยอมรับครับว่าสังขารมันต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา แรมโบ้ก็เช่นกัน เรี่ยวแรงอาจจะไม่เหมือนตอนหนุ่มๆ แต่ที่ผ่านมาเขาบุกไปยังถิ่นของศัตรูเสมอ แต่ครั้งนี้ที่นี่มันคือบ้านของเขา บ้านจริงๆที่เขารู้จักมันดีกว่าใคร แรงอาจจะมีไม่มาก แต่เครื่องทุ่นแรงเนี่ยมีเพียบ อุโมงค์ที่เขาได้ขุดเอาไว้ ทีนี้ก็ได้ใช้งานมันแล้วล่ะ แกวางแผนทุกอย่าง ใส่กับดักเอาไว้ทุกจุดเตรียมการไว้อย่างดี ธนูที่ไม่ได้จับมานานก็ได้กลับมาใช้ แถมยังคมกริบเสมอ และเพื่อให้ที่นี่กลายเป็นหลุมฝังศพของพวกมัน เขาจะต้องทำการยั่วยุข้าศึกซะก่อน แรมโบ้กลับมาหานักข่าวสาว ขอให้เธอช่วย บอกที่อยู่ของมาร์ติเนสคนน้องให้ จากนั้นก็แอบลอบเข้ามาโดยการเก็บลูกน้องทั้งหมดในบ้านของมัน พอมาถึงหน้าห้องน้ำมาร์ติเนสคนน้องกำลังอาบน้ำอยู่เลย ไม่รู้เหรอว่าจะโดนเช้าตรู่มา มาร์ติเนสคนพี่รีบมายังที่เกิดเหตุก็พบว่าน้องชายของเขานั้นลาโลกไปแล้ว ภาพมันไม่น่าดูนะครับ ผมเลยไม่เอามาให้เพื่อนๆดูดีกว่า กลับมาที่เฮียแรมโบ้นำหัวของมาร์ติเนสคนน้องโยนทิ้งกลางถนนระหว่างทางกลับบ้าน มาร์ติเนสคนพี่เห็นรูปสาวน้อยคนนั้นก็ได้รู้แล้วฮะว่าเป็นฝีมือของใคร เขากลับมาระดมพลพร้อมกับอาวุธครบมือเฮียแรมโบ้ก็กลับมาเตรียมการต้อนรับพวกเขาเช่นกัน มาถึงรถของพวกนั้นก็ได้เหยียบกับระเบิดบึ้มไปก่อนเลย ทีนี้แหละฮะมาร์ติเนสคนพี่สั่งลูกน้องบุกเข้าไปเพื่อปิดบัญชีแรมโบ้ผมบอกเลยนะว่าแม่งเป็นตัวร้ายที่เท่มาก นึกว่าจอห์นสโนว์ครับแม่พวกที่บุกเข้าไปในบ้านก็โดนกับดักก่อนเลยฮะ จากนั้นเฮียแรมโบ้เนี่ยก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อนออกมาไล่เก็บทีละคนสองคน จากนั้นเนี่ยพวกนั้นจึงทำการบุกอุโมงค์ของเฮียฮะ เท่านั้นแหละฮะมรสุมชีวิตจึงเกิดขึ้น ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต กับดักเฮียแรมโบ้ที่จัดหนักจัดเต็มไว้ให้เนี่ยทำงานเป็นอย่างดีฮะ ไม่พอนะเฮียเดี๋ยวได้เปิดเพลงเพื่อเพิ่มความบันเทิงให้กับพวกนั้นด้วยเหล่าลูกน้องพี่มาร์ติเนสเนี่ยค่อยๆลาโลกกันไปทีละคนสองคน ส่วนเฮียแรมโบ้เนี่ยก็ถูกยิงสวนมานัดหนึ่งที่เอวฮะเฮียแกเนี่ยมีโอกาสเก็บมาร์ติเนสคนพี่บ่อยนะแต่แกเนี่ยยังฮะเก็บเอาไว้ก่อนเลยสุดท้ายครับพอลูกชิ้นเนี่ยต้องกินเป็นอย่างหลัง จากนั้นเฮียแกก็ถูกมาร์ติเนสไล่ยิงฮะโดนเข้าที่หน้าอกขวา แต่ความเจ็บมันอยู่ในสายเลือดแกอยู่ละแกเนี่ยวอกลับไปบอกมาร์ติเนสครับว่าเฮ้ย ลูกน้องแกตายเกลี้ยงแล้วนะ ตายหมดเหมือนหมาทุกตัวเลย ฉันมีโอกาสฆ่าแกเป็นสิบหนเลยวะ แต่เก็บแกไว้สุดท้าย ถ้าอยากรอดก็ตามแสงไป จากนั้นเฮียแกก็เปิดไฟเป็นทางให้กับมาร์ติเนสครับ เพื่อให้เขาเนี่ยหนีไปที่โรงนา จากนั้นก็จุดระเบิดไล่หลังไป มาร์ติเนสเนี่ยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดดงระเบิดมาได้ แต่อาการเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่าโดนสะเก็ดระเบิดไปเหมือนกัน จากนั้นเมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งที่ใช่ เฮียแกก็ไม่รอช้าจัดธนูคันโปรดให้ตามที่ซ้อมมา เฮียเดินเข้าไปหาและชักมีดออกมา พร้อมกับบรรจงใช้มีดผ่าอกของมาร์ติเนส และควักเอาหัวใจของเขาออกมา มาร์ติเนสทนพิษบาดแผลไม่ไหว ลาโลกแบบทรมานทรกรรมเหลือเกิน เฮียเนี่ยกลับมานั่งเก้าอี้ตัวโปรด มองดูผลงานความชิบหายที่ได้สร้างไว้กับ the gang ที่ทำกับหลานสาวสุดที่รักของเขา ผมอยู่ในโลกแห่งความตาย ผมพยายามจะกลับบ้าน แต่ก็ไม่เคยถึงบ้านจริงๆสักที บางส่วนของจิตใจและวิญญาณมันหล่นหายไประหว่างทาง แต่หัวใจของผมยังอยู่ที่นี่ ที่ที่ผมเกิดที่ที่ผมจะปกป้องจนวันตาย ครอบครัวเดียวที่ผมรู้จักบ้านหลังเดียวที่ผมรู้จักทุกคนที่ผมรักจากโลกไปหมดแล้ว แต่ผมก็จะสู้ สู้เพื่อระลึกถึงพวกเขาตลอดไป สุดท้ายนะฮะ ชายที่ได้ออกรบมาทั่วโลก แทบจะไม่เคยคิดถึงบ้านตัวเอง เขาได้กลับมาอยู่ที่บ้านของเขาแล้วครับ แต่คนที่เขารักนั้นจากเขาไปหมดแล้ว เราจะจดจำเขาตลอดไปในฐานะผู้นำแฟชั่น ระเบิดภูเขาเผากระท่อม จบตำนานแรมโบ้ เราได้เห็นแกมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มแรมโบ้จนกลายมาเป็นตาแก่สุดเข้ม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมขอบคุณทุกคนนะที่รับชมจนจบ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้ และมีอะไรอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับทุกคนฮะว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ see you.